นี่ไงเคยเห็นที่เขาว่ากันน่ะ
อะไรอ่ะ
ตลกแดกอะ
อืม
อะไร
เขาเรียกตลกไม่มีแดก แล้วมาขอเขากินเนี่ยอร่อยอร่อย
ป่านนี้
ฮะ
ลองกินให้ก่อนเดี๋ยวผมไม่อยาก
เฮ้ยฝ่าบาท
เป็นไงนายแฉะ
พาใครมา
และดำดงเป็นไงล่ะ
แสบคอ
จะแต่งงานเมื่อไหร่
นี่ จะแต่งงานเลยพรุ่งนี้
ใครอ่ะ
ไม่รู้
นี่มา
ดำดงเลย
มาจากเวทีนู้นปะเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช่เวทีนี้แหละ
แล้วทำไมสวยขนาดนี้เล่า
ฮะ
ไปพามาจากไหน
พาไปมาแล้ว
อะไรพาไปมาแล้ว
พาไป ทางนู้นมาแล้ว
แล้วทำไมคนละคนกันไม่ใช่ดำดงเลย
คนนี้แหละใช่พระเจ้าค่ะบอกฉันพาเดินไปแล้วคนมันเยอะไงพาเดินเดินไปเดินเดินไปคาด
ไม่ใช่ คาดอะไร
คาดกัน ทีนี้มันล้ม คนเดินเหยียบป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 บ
โอ้โหนี่ นี่แค่ล้มในฝูง ในฝูงคนน่ะเหรอ
ใช่
คนก็เดินแบบว่า
เดินเหยียบ
เดินไปเดินมากว่าจะลุกขึ้นมาได้สวยเลย
สวยเลย
จริงเหรอเนี่ย
แค่คนเดินเหยียบสวยเลย
ใช่
กลุ่มไหนเนี่ยไปเรียกมาเหยียบหน้ากูทีเด้ กระทืบเลยก็ได้กูอยากจะกลับมาหล่อเหมือนเดิมน่ะ
พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
นะ พูดจริงไหมเจ้าค่ะ
เออรีบๆเข้าเถอะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวข้าวแคบฉันหมดพอดี
อร่อยอร่อย
ข้าวแคบข้าวแคบกับทางเข้าเนี่ยอันไหนแคบกว่ากัน
เป็นชื่อขนมเอาแบบนี้นะ นายแฉะจะเป็นทหารของเรา
ฮะ อ่ะ
เราเป็นเจ้านะพูดจากใจเลยพูดตรงๆเลย ขอดำดงคืนได้ไหม
ได้
จริงเหรอ
พามาให้อยู่แล้วรู้ว่าเป็นคู่มั่น
ดีเลย อยากได้อะไรเดี๋ยวขอเดี๋ยวจะประทานให้ทุกอย่าง
ยา
คืนเลยนะ
ขอยาพ่นคอ
เราจะได้ ขอยาพ่นคอ
ใช่
ได้ได้พอดีมีอยู่พอดี
อ๋อ
ยาที่กินอยู่
ติดติดไว้เหรอ
เพิ่งหายเพิ่งหาย
เพิ่งหาย
เดี๋ยวเอาไปเลย
ได้เลยพระเจ้าค่ะ ไปไป
ไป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 
นะ
ดำดงก็อยู่กับฝ่าบาทเขาไป
แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วมึงมาคุยโทรศัพท์เลยตรงนี้ไปแล้วไป
เดี๋ยวเลิกแล้ว มึงก็ใจเย็นสิ
อะไรกัน
เออ
อ้าว
กลับอยู่แล้ว
อ๋อเมียเมียเมียโทรมา
กลับอยู่แล้วเออกลับเลยมึงก็อดใจรอหน่อยมึงจะอะไรนักหนาวะ
โอ้ยสงสัยคิดถึงมึงจัดเลยมั้งทนไม่ได้เลยมั้ง
เออกูกลับอยู่แล้วมึงก็รอให้กูทำงานก่อน
มันก็ใจเย็นนี่ก็คุยกับมันขำมัน
เฮ้ยกูทำงานกูก็เหนื่อยเลยของมึงนักหนาวะ
ถ้ามันทนไม่ไหวนู่นกระมั่วกระยามนะหมู่บ้านไปเชื่อกู
ไปเลยไปป้อมยามเลยไป
เออไปเนี่ยกองยามก็ได้ไป
เบล
แค่นี้แหมมึงดีจริงๆเลย
เบล
นะ
เมียโทรมาเหรอ
เนี่ยแป๊บนึงน่าคุยอยู่เนี่ย
เอ้า
มึงไม่เลิกลาไงมึงไม่เลิกลาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงยุบไปเลยกระบองยามที่ป้อมยามเลย
ไปเลยกระบองยามมาช่วยไปก่อน
เออ ยุแม่งไป
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหว
คนก็เหนื่อยทำมาหากินผัว
เออเหนื่อยเว้ย
เออเมียมึงโทรมาเหรอ
มึงไปเลย ไม่ต้องพยายามหรอกทั้งหมู่บ้านเลยไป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 
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยุอะไรขนาดนั้นวะ
แม่งเฮ้ย เลิกกันเลยก็ได้
ไอเบลเมียมึงเหรอ
โทรศัพท์มึง
อ้าว
อุ้ยเธอกระบองยามเป็นไงมั่งอ่ะ
เอ้ย
ไปแล้ว
น่าเกลียดกลับไปคุยกันดีๆเลยนะ